สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผม ohmza ครับ วันนี้ผมจะมาเล่น map Short Creepy Story ให้คุณผู้ชมดูกันนะครับ หน้าต่างนี้ก็จะมีคำเตือนเหมือนเดิมทุกอย่างเลย ก็คือระวังเรื่องแสงแล้วก็ jump scare นะครับ คลิกที่ Continue ได้เลย ลักษณะ map ก็จะเป็นแบบนี้เลยครับผม จะมีโซนต่างๆให้คุณผู้ชมได้เล่นมากมาย ในวันนี้ผมจะมาเล่นในประตูแรกก่อนเลยครับ ด่านนี้มีชื่อว่า Dollhouse ครับผม เมื่อเวลาหมดนะครับ cutscene ก็จะขึ้นมาเลย ตอนนี้ตัวละครคุณผู้ชมได้เข้าไปสู่ในเรื่องราวของหนังสือเล่มนี้แล้ว เขาบอกว่าปุ่ม F สามารถที่จะเปิดไฟฉายได้ ปุ่ม Q เป็นการปลดล็อกเมาส์ครับ ก็คือจังหวะที่คุณผู้ชมต้องการจะคลิกอะไรต่างๆ สามารถปลดล็อกเมาส์ได้ แล้วก็ในด่านนี้นะครับ รู้สึกว่าเป็นในเรื่องของตัวละครคุณผู้ชมเป็นโจรครับผมมาบุกปล้นบ้านหลังแห่งหนึ่ง เกมเริ่มแล้วนะครับ เป็นโจรเริ่มมาถึงก็ต้องขโมยของภายในบ้านนี้ให้ได้ สามหมื่น ไล่เช็คให้ทั่วเลยครับผม
Okay.
เปิดไฟฉายก่อน บรรยากาศให้ความเป็นคลาสสิกเลยครับ แล้วก็ texture กำลังดีเลย ดูสบายตาดีครับผม ตรงไหนที่สามารถกด E ได้กดเก็บได้เลยครับ บางอันก็จะเก็บไม่ได้อย่างเช่นโทรศัพท์ ตรงนี้ถ้ากดก็จะเป็นการดับเทียนกับจุดเทียนนะครับ จากนั้นก็ไปทางขวาเลยครับผม ก็จะเป็นโซนห้องอาหาร มาปล้นตรงนี้ต่อเลยนะครับ ตามกันยาวๆ ไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะว่าตัวละครคุณผู้ชมพกกระเป๋าโดราเอมอนมานะครับ ไม่รู้ว่าเขาเอาไปซุกซ่อนตรงไหนเนาะ แต่ในเรื่องผมมองว่ามันมากันหลายคนได้นะครับ ตอนนี้ได้มาหมื่นหนึ่งแล้ว อันนี้ราคาน่าจะสูง ได้มาพันหนึ่ง จานโบราณครับผม แล้วก็มาตรงนี้เลยครับ ปึ๊บ อู้หันมาได้ด้วยครับผม แล้วก็ไปห้องทางขวาต่อเลยนะครับ ห้องนี้น่าจะเคลียร์หมดแล้ว กด E ได้คือกดเข้าไปเลยครับ ถ้าไปไม่ได้ก็จะไม่มีปุ่ม E ให้กดนะ บนโต๊ะเคลียร์กันต่อ หลักๆของที่จะอยู่ในบ้านตามโต๊ะแล้วก็ลิ้นชักเลย แต่จำนวนเงินภายในเกมนี้เขาเผื่อให้คุณผู้ชมเยอะมากๆนะครับ ไม่ต้องกังวลไป
Okay.
ให้เกิน สามหมื่น แน่นอน อู้อยู่ดีก็ไฟดับ เครื่องเล่นเปียโน มาที่ห้องน้ำต่อเลยนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ที่ผมชอบมาก เอ้า มีคนมาแย่งซีนผม สวัสดีครับ ทำเลดีเนาะ เอามาคลิกได้เลยครับ ต้องใช้กุญแจดอกนี้ อุ้ย หลอนมาก มองไม่เห็นเมาส์ เนี่ยครับ ได้ใช้ปุ่ม Q แล้วล่ะ แล้วก็เอามาคลิกไปเลย โอ้ย บุตรเก็บมันมาข้างหลังแล้ว คลิกขวาสามารถซูมได้ด้วยครับผม ได้กุญแจฮอลเวย์มาแล้วครับ ห้องโถง ตัวละครไม่สามารถวิ่งได้นะครับ ได้ฮอลเวย์เสร็จน่าจะมาทางนี้ต่อนะครับเท่าที่จำได้ โอเค ระบบเป็นสัมผัสประตูมันจะทำงานให้เลยครับมันจะลิงก์กันให้ ไปทางตรงต่อ สามารถเปิดประตูจากด้านหลังได้ครับผมโอ้ยกำลังอธิบายอยู่เลยโอ้โหท่ายิมนาสติกเลย jump scare เป็นการสุ่มนะผมชอบนะเกมแนวนี้ คือเล่นกี่รอบมันจะลุ้นตลอดเลย ผมจะกลับมาทำไมครับเนี่ยต้องตรงไปต่อสิครับ
Hello.
ตอนนี้ได้มาสองหมื่นเหลืออีกหมื่นเดียวอุ้ยมีใครมาแอบมองเอ้าอยู่ดีก็ล้ม ใครมาตั้งอะไรแถวนี้ ตรงนี้จะเป็นห้องเก็บของแล้วก็เป็นทางลงใต้ดินนะครับ กุญแจอีกดอกหนึ่ง กุญแจห้องเก็บของตรงนี้ก็จะมีกระดาษโน้ตให้คุณผู้ชมอ่านกัน เป็นกระดาษโน้ตน่าจะเป็นกระดาษโน้ตของผู้ชายนะครับ เป็นเรื่องระบายความในใจของเขา เดี๋ยวบนโต๊ะเก็บได้เลยนะครับ ได้เยอะอยู่ ผมได้มาสองพัน สองหมื่นห้าไวมาก นี่ก็จุดฟาร์มอีกจุดหนึ่งเลยครับอาจจะใช้เวลาเก็บสักพักเลย แต่ผมแนะนำตรงนี้ไม่ไม่ต้องเก็บดีกว่ามันมันได้น้อยนะ แต่เก็บเก็บไปเถอะครับเก็บมาขนาดนี้แล้ว นี่ยังไม่ได้ไปที่ห้อง cutscene เลยนะ จะสามหมื่นแล้ว ห้อง storage key ถือกุญแจรอเลยครับถ้าใช่มันจะไขไปเอง โอ้ยไปกระพริบ เดี๋ยวมาโอ้ย คือไม่ได้เงินครับตรงนี้เป็นจุดที่ไว้ jump scare ครับเรียกตัว monster ออกมา อาจจะเป็นเงินปลอมก็ได้ ตอนนี้ผมลงแล้วล่ะ
Oh no!
ผมเข้ามาในห้องนี้เก็บกุญแจ น่าจะประตูนี้ครับที่ผมยังไม่ได้สัมผัสที่ประตู รึบเรียบร้อย เข้ามาเลยครับก็จะเป็นจุดเชื่อมโยงห้องโถง มันเปิดถูกห้องแล้วมั้งเริ่มสับสนแล้ว ผมว่าน่าจะไปตรงห้องใต้ดินต่อนี่แหละครับ
Yes!
แย่แล้วหลงชื่อด้วยเอาเปิดไปก่อน โอ้ห้องนี้ไม่ได้มาเลย ห้องครัวมีอะไรให้เก็บบ้าง ห้องนี้ไม่ค่อยมีอะไรให้เก็บนะครับของเก็บน้อยมากได้สักขวดหนึ่งก็ยังดีโหลหนึ่งละกัน หมดแล้ว เหลือสองพัน เชื่อมโยงกันแล้วครับจุดเริ่มต้น ห้องตรงนี้แหละครับที่ยังไม่ได้ไปเดี๋ยวผมหาวิธีไปก่อนนะครับ มันยังไปไม่ได้ห้องนี้มันต้องทำอะไรต่อ หรือว่าผมเก็บกุญแจไม่ครบ ประตูด้านหน้าตรงนี้ อ๋อ นี่ไง
Wow.
โอเคครับ room key ลองสัมผัสเช็คดู
Nope.
อันนี้ไม่ใช่ น่าจะประตูนั้นเลยครับที่ผมต้องการที่จะไป ตรงนี้ ชัวร์ฟรึบเข้าไปเลยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดเริ่มต้น โอ้โห มากันแบบเนียนๆเลยขอปล้นก่อน จะสามหมื่นแล้ว สองหมื่นเก้า อีกหกร้อย ปึ๊บโอเคครับผมเรียบร้อย ภารกิจก็จะเปลี่ยนครับ เขาบอกให้ตามหาจุดลับต่างๆนะครับ ภายในแบบนี้ โอ้ก็จะเจอ cutscene เลยครับ เป็นเนื้อเรื่องเป็น feedback ขึ้นมาครับ คือในฉากเมื่อกี้ครับ คือภรรยาเขาได้เสียชีวิตลงแล้ว จากการกระทำบางอย่างของสามีคนนี้ครับ ก็คือการวางยาครับผม นี่ครับเนื้อเรื่องจะมาจากอันนี้เลย ที่ฆ่าเธอเพราะว่าเธอคลั่งมากในเรื่องของตุ๊กตาครับ สั่งให้ทำเรื่อยๆจนเขาทนไม่ไหวก็เลยกำจัดเธอซะ ก็เลยเป็นวิญญาณอาฆาตนะครับอ๋อไม่เป็นไรถ้าสามหมื่น ไฟ hidden เนาะ ตรงนี้เปิดไปเลย โอเคครับผม โอ้อยู่ดีก็ไฟดับ ต้องไปหากุญแจตู้เซฟนะครับ ภารกิจต่อมาเขาให้คุณผู้ชมไปที่ห้องใต้ดินครับ ไปเช็คตรงเครื่องที่ทำไฟฟ้า บรรยากาศมืดมาก ตรงนี้ไม่ใช่ครับทางตัน โอ้ โอ้อยู่ดีก็โพส บางมุมมันก็แปลกๆนะครับ มันสุ่มจริงๆ ลงไปชั้นใต้ดินก่อนนะครับ โอ้โอ้โอ้ตัวไรคาน ลืมไป ลงไปเรื่อยๆนะครับ นี่ผมอาศัยจำทางเอา จุดโฟกัสตรงที่เป็นประกายไฟเมื่อกี้ มาดูว่าเครื่องนี้มีปัญหาอะไรหรือเปล่า แล้วก็จะได้มาเห็นฉากที่เขากำลัง นำศพของเธอนั้นมายัดในร่างของหุ่นยนต์ตัวนี้นะครับ เอ้ยไม่ใช่หุ่นยนต์ เป็นหุ่นลำลองนะครับ หุ่นในแบบนางแบบประมาณนั้น ก็มาเก็บฟิวส์นะครับ เอาฟิวส์เก่าออก ให้ตามหาฟิวส์อุ้ย โพสอีกแล้วท่านี้ ท่ายอดฮิตนะครับ ไปที่ชั้นสองครับ ฟิวส์จะอยู่ตรงชั้นใต้ดินครับ ที่ผมโดน jump scare ตอนที่เก็บเหรียญ มันอยู่ข้างๆเลยครับ แล้วก็จะมีตัวโมเดลบอกใบ้อยู่ครับ ตัวโมเดลสีแดงนี้เป็นตัวภรรยาเขาแหละครับ อาจจะบอกทางให้คุณผู้ชมอยู่ อ้าวรอบนี้ไม่บอกแล้ว ตอนแรกบอก นี่เลยครับฟิวส์เก็บไปเลย แล้วก็นำฟิวส์ที่ได้มาครับ ไปวางจุดเดิมเลยครับ ค่อยๆเดินไปเนาะ ในระหว่างเล่น คุณผู้ชมอาจจะได้ยินเสียงกรึก กรึกนี่นะครับ หลังจากที่ quest เปลี่ยน อันนี้ไม่รู้เป็นที่ bug เกมหรือเสียงในด่านนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ในจังหวะนี้ อาจจะต้องรีบเล่นให้จบเลยละกัน เพราะว่าไม่งั้นมันดังตลอดครับเสียงนี้ กดที่วางฟิวส์กดสวิตช์กดอีกทีนึง มองไม่เห็นปุ่ม เรียบร้อย สวัสดีครับ แล้วก็ล้ม หมดเรี่ยวแรงเลยนะเอ้ย มุมเดิมอีกแล้ว ตามหากุญแจเลยครับ ภารกิจนี้คุณผู้ชมจะทำก็ได้หรือไม่ทำก็ได้ครับ ถ้าคุณผู้ชมทำครับ แล้วไปที่ตู้เซฟเมื่อกี้ ก็จะได้จบแบบ Good End เลยนะครับ มีฉากจบสองแบบ ได้มากับทางนี้ครับ ไปที่ห้องภรรยาเลยครับ ห้องนอนของคู่รักคู่นี้ มุมนี้เลย แต่ต้องไปเอากุญแจก่อนนะครับ เขาบอกว่าให้ตามหาคีย์ มาตรงนี้ได้เลยครับกุญแจ ในเกมนี้สามารถที่จะ speedrun ได้เลยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมรู้จุดนะ ก็จะมีหุ่นยนต์บอกใบ้ครับ หุ่นยนต์อีกแล้ว <laughs> หุ่นกระบอก นี่ครับกุญแจเก็บเข้าไปครับ รีบเก็บครับ เดี๋ยวไฟมันลุก แต่ถ้ากดไม่ทันสามารถกดที่ปุ่มรับตรงเมื่อกี้ได้ครับ ทำได้เรื่อยๆเลย ไปที่ตู้เซฟเลยนะครับ save key ตามชื่อ ไข นี่ครับ เป้าหมายที่แท้จริงของโจรก็คือสิ่งนี้ของในตู้เซฟนะครับ cooldown ช้าอยู่นะ แสดงว่ามันหนักมาก โอ้ยเจ็ดแสนไม่พอไม่พอ ยังซื้อบ้านไม่ได้เลย เอาอีกกองหนึ่งละกัน โอ้ล้านสี่เมื่อเปิดแล้วครับ จะมีคำบอกใบ้ตรง basement ครับ เป็นทางลับของที่นี่ ก็คือชั้นใต้ดินเลยครับ ผมก็จะพาคุณผู้ชมหาทางออกเลย อันนี้คือ quest หมดแล้วครับ เขาบอกให้หาทางออกได้แล้ว เป้าหมายสูงสุดเรียบร้อยแล้วครับ ตัวละครที่วิ่งไม่ได้อาจจะหนักกระเป๋าก็ได้ครับ เพราะว่ามาปล้น <laughs> มันหนักครับผม เดี๋ยวตอนนี้ผมหาชั้นใต้ดินลงก่อน ตรงนี้เลย ถ้ามาคนเดียวก็รับไปเต็มๆเลยครับ แต่ถ้าหลายคนก็เอาไปเฉลี่ยกันนะ นี่น่าจะเป็นจุดที่ฝังศพร่างภรรยานะครับ โอ้ย ฝังใต้ดินเลยอะ ตรงนี้เลยครับ ตามแผนที่ที่เขาบอก ถ้า speedrun กดปุ๊บแล้วออกได้เลยครับ แล้วจบก็จะได้ bad end ครับ จบแบบเงินไม่เยอะครับผม มาครับ เข้าสู่เขาวงกต มาแล้ว มาไงก็ไม่รู้ อาจจะโดนสาปนะครับ ให้เป็นผีเฝ้าที่นี่ เอ๊ะ ไปยังไงต่อ ลงตรงนี้มั้ง โอเคครับ ใช่ ตามทางครับผม ตรงสุดทาง ถูกต้องครับ ก็พยายามมาอยู่มั้งตัวคลาน ไปดูทำไมครับเนี่ย <laughs> หาทางออกดีกว่าครับ มันจะฆ่าเรานะครับ มันชิดมากไปเร็วตามทางเลยครับ ทางออกอยู่ด้านหน้าบันไดเลย ห้ามชนอะไรทั้งสิ้นครับผม ไปดีกว่าไม่อยู่แล้ว
Bye, have a great time.
โอ้ โดนสาปนะครับผมสามี จบแล้วครับ เท่านี้คุณผู้ชมก็จะได้จบแบบ Good End เลยครับผม เอาเงินไปต่อยอดทำอะไรได้หลาย ๆ อย่างครับ เป็น Ending หนึ่ง Ending สอง คือที่ผมบอกเลยครับ คือไปปล้นแต่ไม่ได้หวังรวยมากครับ เอาแค่พออยู่ได้สักช่วงหนึ่งเนาะ เป็นเกมที่เล่นได้เพลินดีครับผม ลองมาเล่นกันดูได้นะครับ กลับไปที่ล็อบบี้เลยนะครับ และนี่ก็คือด่านแรกของเกม Short Creepy Story ครับ ยังมีเนื้อเรื่องอื่น ๆ ที่คุณผู้ชมได้ไปลองเล่นกันนะ ถ้าผมมีโอกาสก็จะมาเล่นให้คุณผู้ชมดูกันต่อนะครับ ไว้รอดูกันต่อใน อี พี ต่อๆไปของเกม Short Creepy Story ครับ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีครับ